สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า เรื่องนี้ก็เป็นดราม่าจนได้เนาะพี่น้อง เป็นดราม่าจนได้ จอดรถคนละฝั่ง รถลุงกับป้าจอดข้างนอกตากแดดแมบแมบ รถ BM มันแพงเนาะ ไปจอดอยู่ข้างในฮ่ม มีกุญแจล็อก มีฮั้วล็อกเรียบร้อย ถ้ามองในมุมแบ่งชนชั้น จะมองมุมนั้นมันก็มองได้ แต่ถ้ามองไปอีกมุมหนึ่ง ต้องบอกว่ารถลุงกับป้านี่มันพัง ไผเขาสิลากไปเฮ็ดอิหยัง มันบ่มีผู้ใดอยากได้ดอก น้อยจั่งสิอยากได้รถพัง แต่รถ BM มันเป็นรถราคาแพง ก็ย่อมเป็นเรื่องปกติที่ว่าเขาเนี่ยจะต้องป้องกัน กลัวการโจรกรรม หรือหากมองไปในมุมหนึ่งก็อาจจะกลัวว่าทางเจ้าของรถจะมาสร้างหลักฐาน อย่างเช่นรอยสแครชที่เขาได้อ้างว่ารถของเขาได้ชนแบรีเออร์ข้างทางตั้งแต่รอบแรกที่ได้เบียดกันกับลุงกับป้า ซึ่งตอนนี้พิสูจน์หลักฐานมาแล้วว่า ตรงที่เขาอ้างบ่ได้มีร่องรอย มีเพียงร่องรอยตรงท้ายที่เบี่ยงชนลุงกับป้าอัดเข้าแบรีเออร์ และตอนนี้ข้อยก็คิดว่าเรื่องนี้มันไม่น่าจะเป็นประเด็นขนาดนั้น แต่ที่เป็นประเด็นความยุติธรรม หาว่าให้ติดคุกนี่คงจะเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้ามาลุ้นเอาว่าการรับผิดชอบค่าเสียหายจะเป็นไปในรูปแบบไหน และแม้กระทั่งการแบบว่าซ่อมรถเคลมรถให้ หลายคนก็โยงประเด็นไปว่าน่าสิซื้อรถคันใหม่ให้ลุงกับป้าไปเลย ก็ต้องไปรอเบิ่งความใจสปอร์ต ความใจป๋า ว่าจะรับผิดชอบเต็มที่เหมือนที่ให้ข่าวหรือเปล่า แต่ข้อยก็คิดว่าเขาเป็นคนใหญ่คนโตเนาะพี่น้อง เขาก็คงสิบ่กระจอกดอก เขาก็คงสิรับผิดชอบอย่างเต็มที่เหมือนที่เขาเว้า เพราะว่าเขามีการให้คนสนิทที่เป็นพี่รู้จักกับคุณกันจอมพลังเนี่ย ได้มีการติดต่อไปเพื่อให้ถอยกันคนละก้าว แต่จริงๆ การถอยคนละก้าวบ่ได้มองว่ามันบ่ดีเด้พี่น้อง สำหรับในมุมมองของข้อยมันมองว่าเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำไป การที่ถ้าชนกันมากเกินไป คนที่ได้รับผลกระทบจริงๆ ก็คือลุงกับป้า ถ้าเขามีอำนอกอำนาจมืดอยู่เบื้องหลัง คิดเหรอว่าในอนาคตข้างหน้าน่ะ ลุงกับป้าจะอยู่อย่างสบาย ถ้าเกิดลูกเขาติดคุกจริงๆ แล้วถ้าเขาเยียวยาในมุมที่น่าพอใจ ต่อให้สิมองว่าเอาเงินฟาดหัว มันก็ดีกว่าบ่ได้อิหยังแม่นบ่พี่น้อง เอาอันนี้มองในมุมหนึ่ง เพราะว่าเหตุน่ะมันเกิดไปแล้ว เหตุน่ะมันเกิดไปแล้ว ผู้บาดเจ็บ ผู้เสียหายก็ควรได้รับการเยียวยา ส่วนขั้นตอนการกฎหมายก็เป็นไปตามกระบวนการของเขานั่นแหละ เขาสิเฮ็ดจั่งใดก็แล้วแต่เขา มองในมุมนั้น เพราะว่าในมุมผู้เสียหายก็จำเป็นที่จะต้องได้รับค่าเยียวยา ค่าดูแล ค่าอิหยังแบบพวกจิตจอกจิตใจ แม้กระทั่งค่าซ่อมแซม ค่าเคลมรถ ค่าเสียขวัญ ค่าอิหยังก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง ซึ่งมันก็เป็นไปตามกระบวนการของเขานั่นล่ะ สิมองในมุมคนไทยต้องท้าชนกันเท่านั้น อย่าไปยอมผู้มีอิทธิพล ใช่ คนเชียร์ คนที่เป็นโซเชียล บ่ได้มาแสดงตัวแสดงตนอิหยังมากมาย แต่คนที่เขาอยู่ในหน้างาน มันก็ดูสุ่มเสี่ยงนะ อันนี้ในมุมมองของข่อยมันก็ดูสุ่มเสี่ยงนะ บ่ได้บอกว่าต้องไปย้านเขาหรือว่าอิหยังซี้ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่าง ลงได้ลง บางสิ่งบางอย่างยอมบ่ได้ก็บ่ยอม บ่ต้องยอม ประมาณนั้น ถ้าสมมุติว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันดูคุยกันได้ก็ตามนั้น ตามกระบวนการที่สามารถเฮ็ดไปได้ แล้วโซเชียลบางทีก็ดี แต่ว่าบางครั้งก็ดูเกินเลย ดูบ่ค่อยวิเคราะห์อิหยังมากมาย ถ้าสำหรับความเป็นจริงอะ คุณคิดจริงๆ เหรอว่าการงัดข้อโดยที่บ่ได้อิหยังสักสลึงเดียวอะ มันจะดีจริงกับผู้เสียหายเหรอ อันนี้ในมุมคำถาม ความคิดเนาะ แต่สำหรับข่อย ข่อยคิดว่าลุงกับป้าน่าจะเรียกค่าเสียหายทุกเม็ดทุกหน่วย บ่ว่าสิเป็นค่ารักษาพยาบาล ค่าเสียขวัญ ค่าบ่ได้ไปเฮ็ดงาน ค่าบ่ได้ใช้รถ ค่าอิหยังก็ตาม รวมไปโลด เพราะเขามีเงิน เพราะเขามีเงินแล้วก็เรียกให้มันขนหน้าแข้งร่วงไปเลย ประมาณนั้นเนี่ย นี่คือมุมมองของเฮา ถ้าคนรวยเขาอยากใช้เงิน ก็ตามนั้น แล้วก็เอิ้นให้มันสมฐานะคนรวย อย่าไปเอิ้นในฐานะคนจน 50,000 60,000 อย่าไปเรียก เอิ้นไปก็พู้นแหละ ระดับเป็นล้าน เขารวยเขาให้ได้อยู่แล้ว คิดไปโลด เพราะว่านี่มันดูเจตนามันชัดเจนอยู่แล้ว บ่ได้เว้าแค่สังคม ความเป็นจริงมันก็ดูชัดเจนอยู่แล้ว ต่อให้ก่อนหน้านั้นลุงกับป้าจะเฮ็ดอิหยังก็ตาม แต่เขาบ่มีสิทธิ์ที่จะมาเจตนาร้ายในทรัพย์สินแล้วก็ในร่างกาย ถ้าสมมุติว่าเขาคิดว่าเขาถูกจริง เขาน่าจะไปแจ้งความแล้วก็ขอกล้องวงจรปิดจากทางหลวงนู่นนี่นั่น เขามีอยู่แล้ว เพราะว่าคนระดับนั้นเขาต้องฮู้กระบวนการการเฮ็ดอยู่แล้ว แต่เขาเลือกเฮ็ดแบบนี้ก็แสดงว่าเจตนาชัดเจน แต่ตอนนี้เขาก็โอเค อาจจะโดนกระแสสังคมกดดันจนทนบ่ไหว ต้องออกมาในลักษณะแบบนี้ ก็ถือว่า นั่นแหละ ตามนั้น อย่างคุณกันเขาเว้ามา เขาก็คิดดีแล้ว ผ่านกระบวนการไตร่ตรองแล้ว อันใดที่จะเป็นผลประโยชน์เกี่ยวกับผู้เสียหาย ก็ต้องเป็นไปตามนั้น ถือว่าคุณกันก็เฮ็ดหน้าที่ค่อนข้างที่จะ อิหยังนะ เต็มที่แล้วในทุกๆมุม แม้กระทั่งตอนที่ออกข่าวที่ทางของ BM นั่นต้องการขอโทษ แล้วคุณกันเอาเบี่ยงโตญาติผู้เสียหายออกไปนะ ก็ถือว่าเป็นการที่ นั่นแหละเนาะ ถือว่าเขาเก๋าเกมในเรื่องนี้พอสมควร แล้วก็ทางฝั่งโน้นก็เก๋าเกมในทางกฎหมายพอกัน มันก็เลยออกมาในรูปแบบนั้น ซึ่งนั่นแหละ อย่างเว้ามันเว้ายาก ในมุมมองของข้อยมันเว้ายาก แต่ถ้าผู้เสียหายได้รับอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ตามนั้น ก็เหมือนคุณกันว่ามันก็ต้องพูดไปในเรื่องชดใช้ค่าเสียหาย ชดใช้อันนั้นอันนี้ ชดใช้อันใดบ้าง แล้วก็ถ้าสมมุติว่าตัวเองนี่ต้องการรับผิดชอบอย่างเต็มที่ ก็สมควรที่จะต้องติดต่อมาโดยตรง เพื่อที่จะได้พูดคุยเรียกร้องนู่นนี่นั่นว่ากันไป เนาะ ข้อยก็มีความรู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน บ่ว่าสิเป็นในหนทางใด ทางนี้อาจจะเป็นทางที่ดีที่สุดก็ได้ อันนี้ก็คือในมุมมองข้อยวิเคราะห์ แต่หั้นคนอื่นที่มีความคิดเห็นคิดต่าง คิดว่าแบบนั้นแบบนี้ก็ตามสบายเนาะพี่น้อง เว้าแค่ในมุมที่เจ้าของคิดเท่านั้น